สวัสดีครับ เช้านี้ ก็ ชาวธรรมะ <laughs> นะฮะ ก็ พอดีกำลังจะออกกำลังกายนะ ก็เดี๋ยวทำคลิปก่อน ก็ต่อเนื่องฮะ เมื่อวานก็ทำไป3คลิป นะฮะ ผมจะพูดไปเรื่อยเปื่อยของผม นะฮะ อยู่ที่ว่าใครจะไปโดนอยู่คลิปไหน นะฮะ ใครจะ ไปเอะใจคลิปไหน นะฮะ ผมบอกว่าทุกวันนี้มันได้แค่เจโตนะฮะ ส่วนใหญ่ เจโตวิมุตติแต่มันคิดว่ามันหลุดพ้น นะฮะ บางคนฟังผมนี่ตื่นไปเห็นความไม่มี นะฮะ แต่ความสงบเกิดเจโตขึ้นมานะฮะ ระดับหนึ่ง ทีนี้มโนมันจะหลอกมาเลย มันจะหลอกสารพัด มันจะปรุงเก่งปรุงให้เรารู้ไปหมด นะฮะ พวกนี้พอฟุ้งซ่านมากๆมันบางคนทำสมาธิไม่เป็นนะฮะทำฌานไม่เป็น ทีนี้มันไม่สงบพอออกไปใช้ชีวิตทางโลกแต่บางคนมันทำสมาธิเป็น พอออกไปใช้ชีวิตเดินผัสสะกระทบนู่นนี่มันจะกลับเข้ามา กำหนดหรือทำฌาน นะเพื่อกดความรู้สึกที่มันฟุ้งซ่านในอุทธัจจะ นะฮะ วันนั้นผมไปสกลนคร นะ มีกลุ่มคุณยาย 4-5 คน มานะ ฟังคลิปผมมา แกบอกว่าแกเข้าใจหมดเลย ผมยังไม่ได้ไปคุยอะไรมากมาย คือผมให้คุณจิ๊บคุย อยู่ แล้วผมก็พาไอ้น้องคนหนึ่งไปปลดล็อก มาไอ้น้องคนนี้มันติดต่อผมมาอยู่ที่ ขายของอยู่ที่เป็นคนอุบล แล้วมาขายของอยู่ที่นครพนมก็มาปลดล็อกกับผมในช่วงเวลาที่ผมไปปลดล็อกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า คุณจิ๊บก็ได้แสดงธรรม กับคุณยาย 5-6 คน เพราะว่าได้ฟังธรรมมาผมเข้าใจหมด เข้าใจหมด เข้าใจหมดแล้วพูดได้หมดรู้หมดเลย นะเนี่ยสัญญามโนเนี่ยมันรู้เก่งจริง คุณจิ๊บต้อนไปแต่ไหนก็รู้หมดผมไปปั๊บ ทีนี้ผมปลดล็อกเสร็จผมก็ไปนั่งฟังคุณจิ๊บแสดงธรรมวันนั้นทำคลิปอยู่นะ คุณจิ๊บบอกว่ารูปเที่ยงไหมเวทนาเที่ยงไหมสัญญาเที่ยงไหมสังขารเที่ยงไหมไม่เที่ยงไม่เที่ยงสักอย่างเลยเอ้า มีเราอยู่ตรงไม่มี ก็บอกไม่มีไม่มีเรา ผมถามว่า แล้วกล้าจะแสดงว่าจบกิจแล้วสิหมดสิ้นสงสัยเลยเนี่ยก็ไม่สงสัยอะไรนะนี่ไม่มีเรานี่ กล้าสาบานไหมว่าจบกิจหมดสิ้นสงสัย หลุดพ้นแล้ว สะดุ้ง ตัวนายมันสะดุ้งเจอผมเบรกเข้าไป คำเนี้ย คำมันแทงใจดำของเจ้ามโนวิญญาณ ความเป็นสัตว์ของมันยังเหลืออยู่ไง การสืบต่อมันสะดุ้ง ไม่กล้า เห็นไหมล่ะ พอไม่กล้าแล้วที่ผม แสดงธรรมเลยผมด่าแม่งกาดเลย สะเทือนไปทั้ง ห้องอะนะฮะอันนั้น ผมก็พูดเรื่อง พวกนั่นแม่งพวกนั้นพวกนี้แม่งมันหลงกันหมดแหละ มีคุณยายท่านหนึ่งสะดุ้งเอือกเอือกเอือก สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งอยู่ข้างในอ่ะตัวมโนจี้เข้าไป มันสะดุ้ง จี้เข้าไปมันสะดุ้ง มันพยายามที่จะ ไปคุยตามมันไม่ได้ตัวนี้มันรู้เยอะ มันเข้าล็อกของมันมันจะเอาความรู้ที่มันจำ ฟังผมไปทั้งนั้นแหละไอ้ตัวมโนตัวนี้มันจะเอามาเลือกมาพูดมันรู้หมดเลยมันจำได้หมดเลย แต่ผมบอกไม่ใช่ เท่านั้นแล้วมันสะดุ้งเอือกเอือกเอ้า หลอกโดนหลอกหมดแหละคุณยายคุณป้า คุณยายโดนหลอกหมดแหละ ไม่ใช่ ผมแค่สมมุติขึ้นมาเล่นๆมันมีสิ่งหนึ่งอยู่ ที่รู้ทั้งหมดอยู่ไอ้ตัวนั้นแหละตัวรู้นั่นแหละ ผมจะงัดตัวนี้ออกมามันรู้เยอะนัก เห็นไหมฮะ สะดุ้งเข้าไปถึงข้างในเลยมโนแล้วทุกคนเงียบกิ๊ดสะดุ้งหมดเลย ไปเอาความเข้าใจมันไม่ใช่ตรงนั้น นะฮะ จะเอ่ยปากคำไหนมาผมจี้เข้าไปเนี่ยโอ้สะดุ้งเอื้อกเลยตัวเนี้ยมันจะเอาความรู้มาสู้กับผม <laughs> ผมจี้เข้าไปไม่ใช่ สะดุ้งไง เพราะมันจำเก่งจำแม่นเนี่ยไอ้ธาตุรู้ตัวนี้ไอ้มโนเนี่ยพออย่าให้มันได้รู้แล้วกันนะเรื่องธรรมะเนี่ยแม่ง มันฟูมันดิ้นปักปักปักโอ้มันรู้มันอยากบอกเขาด้วยตัวเนี้ย มันมีทิฏฐิมานะในตัวมันเอง นะฮะ มันอธิบายได้หมดนะโอ้ยมันไม่มีอะไรมันว่างเนาะมันจิตโอ้ยนู่นเนี่ย ใครพูดอะไรมาเนี่ยมันเอาไปเก็บบันทึกไว้หมดเลยมันเร็วมากเลยตัวเนี้ย น้ำโนว่ามึงไงอย่าประมาทในธรรม มันยังไปไม่ถึงที่สุด มันยังกูพยายามที่จะคุยเรื่องตรงเนี้ยเพื่อจะโค่นอยู่ตัวเนี้ย แม่งมันหลอกกูไม่ได้มันหลอกพวกมึงได้บนโลกนี้มันหลอกพวกมึงได้ทั้งหมดอะ แต่มันหลอกอาจารย์วิทย์ไม่ได้เพราะอาจารย์วิทย์เนี่ย เอาตีนเขี่ยหัวมันเล่นอยู่ไอ้ตัวมโนทุกคนมีมโนวิญญาณหมดเลย ที่มันสืบต่อมโนวิญญาณทำงานของมันจนสืบต่อเป็นสัตตนังสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานะ เป็นภพเป็นชาติขึ้นมานะ นั่นแหละเป็นวัฏฏะสงสาร เข้าไปยึดเอาทั้งหมดนั่นแหละคือการสืบต่อของเจ้าสัตตนัง กูเหยียบหัวมันเล่น มันเป็นของเล่นของกู นะฮะไอตัวเนี้ย ที่พุทธเจ้าท่านอยู่เหนือภพภูมิทั้งหมดเนี่ย สมัยพุทธกาลท่านกำลังเล่นกับมโนวิญญาณมึงเนี่ย ถ้าให้ผมพูดตลกนะมึงนี่แม่ง หลอกกูมาตลอดเลยนะ ขนาดกูบรรลุธรรมแล้วเนี่ยกูนั่ง ตรัสรู้ธรรมมึงยังสร้างมายามาหลอกกูอีกไอ้แม่เย็ด มึงนี่เก่งเหลือเกิน31ภพภูมิมาคุมมันทั้งหมดนะ ถ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าในคำพูดของพระองค์นะถ้าเชื่อถือได้นะพระองค์บอกว่า31ภพภูมิเนี่ยมีทุกภพภูมิเนี่ยเจ้าตัวนี้แม่งเป็นได้ทุกภพภูมิท่องเที่ยวอยู่ทั้ง31ภพภูมิเลยมันคุมบังเหียนหมดเลย มันสูงสุดแต่พุทธเจ้าสูงสุดกว่ามันอาจารย์วิทย์สูงสุดกว่ามันเหยียบหัวมันเล่น มันสร้าง ธรรมะสารพัด 84,000 พระธรรมขันธ์ได้หมด มันสร้างโลกสมมุติสร้างสวรรค์สร้างนรกสร้างเปรตวิสัยสร้างได้ทุกอย่าง เนี่ย เพราะการสืบต่อของมันเร็วมากไงตถาคตเข้าไปเห็นการสืบต่อของเจ้าสัตตนังตัวเนี้ยตอนที่พระองค์ตรัสรู้ธรรมโอ้โหมันเป็นมายาจริง แล้วคนจะออกอย่างมันได้ยังไงมีหน้าล่ะ แม่งมนุษย์มันถึงติดกับดักไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่ว่าฤาษีโยคีเดรัจฉี โดยเฉพาะพราหมณ์ พราหมณ์ก็เอา ยังอยู่ใต้อำนาจของมันทั้งหมดเลยแล้วก็เอาความรู้ เอาปัญญาของมันนั่นแหละ ปัญญาประดิษฐ์ของมันนั่นแหละ นะฮะ มาหากิน เห็นไหมพวกฤาษีเดรัจฉีก็พยายามไปกดข่มตัวนี้ไว้ นี่ไง พระองค์ไปเห็นการสืบต่อของสิ่งเจ้าสิ่งเนี้ยตอนพระองค์ตรัสรู้ธรรม มันไม่ใช่แค่การเกิดดับอย่างเดียวมันเร็วกว่าสิ่งเหล่านั้นอีกการที่จะทำลายรังอวิชชาเนี่ย ด้วยการที่มันสืบต่อเร็วมากความรู้มันจะกบอยู่ตลอด นะฮะ มันจะสอนให้เรา คือมันหลงอ่ะมันจะทำลายความหลงตรงนี้สิ้นแต่พระองค์ไม่หลง ตอนพระองค์บรรลุธรรมแล้วพระองค์ไม่หลงเจ้าตัวนี้แต่พระองค์ไม่เห็นเส้นทางมันการสืบต่อของมันการเกิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลการก่อภพชาติมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย การไปยึดติดมันไปยึดติดยังไงนี่ต่างหาก ที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณกูจะบอกพวกมึงได้แตกฉานในอรรถธรรม ได้รู้ทุกเส้นทาง สาวกมันจะไปสอนได้ยังไงล่ะ มันจะไม่มีพลังอะไรล่ะ กูถึงบอกนี่ไง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมานั่งคุยกันเรื่องธรรมะใครก็รู้ก็มึงรู้จักความจำอ่ะ มึงยังไม่นั่งเห็นความจริงอ่ะ นึกออกไหมต่อให้มึงเห็นความจริงอ่ะมึงก็สอนคนไม่ได้มึงก็นั่งอยู่เงียบๆมีคนหลายคนที่เห็นแล้วเห็นความจริงแล้วนั่งอยู่เงียบๆนะฮะโดยไม่มีใครรู้จักเขาเลย แล้วก็ตายจบไปกับตัวเองนั่นแหละ นะฮะ ตัวเขาอ่ะสิ้น ทั้งหมดแล้วเขาไม่เกิดต่อแล้วแหละ ทำลายการสืบต่อของเจ้าสัตตนางนี่แล้ว นี่แหละฮะ วิธีการขบวนการ ปัญญาการตัดสเห็นแจ้ง อาจารย์มาเพื่อทำลายการสืบต่อของเจ้าสัตตนาง มโนกรรมหรือจิตมโนวิญญาณเนี่ยเพื่อจะสร้างตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้นมามันไม่ใช่ความรู้แบบพวกที่พวกมึงสอนกัน นะ ไม่ใช่วิธีปฏิบัติ นะฮะ พวกมึงอยู่ใต้มันหมดเลย มึงไม่รู้วิธีกำจัดมันนะมึงก็ถูกมันสืบต่ออยู่เรื่อยเป็นองค์ความรู้อยู่นั่นนะ ใช่ไหม ไอ้ห่ารู้แค่ทางโลกนี่ก็เพียงพอแล้ว มึงไปรู้ภาษาธรรมเยอะแยะมากมายแล้วมาแปลตีความกันไปต่างๆนานา หลงกันไป จิตเดิมจิตว่างจิตเชี่ยหาอะไรแม่งไม่มีหรอก กูพูดกูสมมุติขึ้นมาทั้งหมดเลย นะฮะ แต่กูไม่หลงไงหมดหลงอ่ะ ไม่หลงไม่เพียงไม่ใช่ไม่หลงแล้วมีปัญญาด้วย ทำลายสัตตนัง นะฮะจิตมโน นะฮะ ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานได้สิ้นแล้วด้วย ไม่งั้นไม่กล้ามานั่งพูดหรอก ธรรมะตถาคตเนี่ย ของพระพุทธเจ้าไม่เคยขัดแย้งกันของอาจารย์วิทย์ก็เหมือนกัน มึงอย่าเอาตัวตนเอาขันเอาไอ้ ร่างกายหรือรูปชีวิตทางโลกเนี่ยไปผสมกับทางธรรมนะ ทางธรรมแบบเอ๊ะไม่ใช่ไปผสมกับเจ้าตมโนกรรมหรือเรื่องเราหลงอยู่เนี่ยอย่าไปผสมกันชีวิตทางโลกมันดำเนินอย่างนี้แหละ แต่มันมีผู้ยึดติดนั่นแหละเพราะพุทธเจ้ากำลังบอกว่าการผู้ยึดติดนี่คือการสืบต่อของมันก่อภพก่อชาติอยู่ตลอดเวลา นะฮะ นี่คือการสืบต่อการจะทำลายการสืบต่อมันต้องมีปัญญาไงไปช่วยคนนะ ต้องให้เขาเกิดปัญญา นะเห็นความจริงว่า อันไหนที่เราหลงอยู่แค่นั้นเอง ไม่ใช่ไปหยุดการกระทำทั้งหมด ไปนั่งฝึกอยู่จุดสมาธิ มันได้แค่เจโต นะฮะ ปัญญาที่ฟังอาจารย์เนี่ยมันก็ยังไม่ถึงที่สุดมันแค่ได้ปัญญาแค่การรู้การตื่น แต่ที่สุดแห่งธรรมมันยังไม่ถึงการจะเข้าไปทำลายกระบวนการสืบต่อ ทั้งหมดอ่ะอวิชชาตัณหาอุปทานอ่ะในจิตอ่ะ ที่มันครอบงำทั้งหมดอ่ะปลดปล่อย จิตวิญญาณที่เป็นอิสระนะ ให้หลุดพ้นไป แตกดับไปนะ มันเป็นเรื่องยากไงทุกคนเอาใช้คำว่าจิตอิสระนู่นนี่นั่นมันใช้คำนี้มาจากของกูมันพยายามเปลี่ยนชื่อของมันแต่มันใช้คำว่าอิสระเหมือนชื่อกูเนี่ย กูนี่เป็นคนตั้งต้นของออิสระ นะแล้วคนพวกเนี้ยมันจะเอาคำว่าอิสระเนี่ยไปใช้ นะฮะ ไอ้แม่เย็ด แต่พวกมึงไม่อิสระจริงๆหรอกพวกมึงถูกขังในธาตุรู้ในความรู้ของมึง มึงสืบต่ออยู่นั้นนะ มึงยังไม่จบมึงยังไม่จบการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมึงยังสืบต่ออยู่แต่มึงไม่รู้ มึงไม่รู้จะออกจากมันได้ยังไง นะฮะ การสืบต่อชนิดเนี้ยสันตติอ่ะที่พระเรียกว่าสันตติอ่ะ นะฮะ ต้องเจอกู ผู้เดียวบนโลกใบนี้ นะฮะ เพราะอะไรสมัยพุทธกาลจะเจอพระเจ้ารูปเดียวองค์เดียว สาวกเป็นแค่ผู้นำแสงสว่างมาหาพุทธเจ้า เป็นคนที่เชื่อมโยง นะฮะให้แก่สัตว์โลกเข้ามาหาพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าสาวกแม้กระสารีบุตรก็ยังสอนคนไม่ได้ อานนท์ นะฮะ มหากาสปะมันเผยแพร่ทำไม่ได้ ไอ้พวกอะไรอาสัชชีอาบ้าบออะไรโมคคัลลานะอะไรมันแค่ไปบอก อะไรไปบอกกุศลบุญเขา ไปบอกกุศลเขา ไปบอกว่าเนี่ยตถาคตเกิดแล้วนะ เนี่ยเราอะศิษย์ตถาคต เหมือนทุกวันเนี่ยลูกศิษย์ผมอะเราอะศิษย์อาจารย์วิทย์ ถ้าอยากรู้แจ้งเห็นจริงอะตัวสุดท้ายต้องไปหาอาจารย์วิทย์เราพูดได้แค่ระดับหนึ่งว่าเรื่องไตรลักษณ์เนี่ยมันเป็นความคิดปรุงแต่งอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว ท่านทั้งหลายต้องไปหาอาจารย์วิทย์ อาจารย์วิทย์จะเห็นแจ่มแจ้งตรงนี้จะปลดล็อกออกมาจากจุดนี้ได้ยังไง เพราะเราก็เป็น แค่เพียงลูกศิษย์ความรู้ทั้งหลายเราก็ได้มาจากอาจารย์ของเรา นะฮะ นี่ไง เธอมีหน้าที่ทำแค่นี้ นั่นแหละเขาเรียกว่าสามัคคีรวมพลัง ฮะ ไม่แตกแถวจากครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ซะเอง นึกออกไหม ไปอวดอ้างตัวเองไม่ใช่เธอยังทำไม่ได้หรอกอย่างเก่งเขาฟังชื่นใจก็จะไปคิดว่าเขาจบไม่จบนะ ฮะ มันหลอกไม่รู้กี่รอบเลยตัวเนี้ย มึงต้องมาเจออาจารย์วิทย์แล้วมันจะหมดหลอกมึง มันจะหลอกมึงไม่ได้เลย กูจะเติมปัญญาให้พวกมึง ปัญญาที่แท้จริงตัวสุดท้ายเนี่ย ต้องพ้นจากตัวเนี้ย ไม่งั้นมันหลอกมึงหมดแหละ ฟังเข้าใจเนี่ย เข้าใจส้นตีนเหี้ยเลย มึงไม่เข้าใจจริงๆหรอก มึงเข้าใจทางสัญญาน่ะ อยู่ในรังอวิชชาหมดเนี่ย นะฮะ มันไม่ใช่แบบนั้น การฟังแล้วเข้าใจ หมดสิ้นสงสัยนะ ส้นตีนเนี่ย หมดสิ้นสงสัยอะ เรื่อง ก็มันเป็นเรื่องสมมุติอะ มึงหมดสิ้นสงสัยในเรื่องสมมุติ ในเรื่องปรุงแต่งอะ แต่ตัวมึงอะ ที่มันไม่ปรุงแต่งมันมีเราอยู่ไง มันมีความรู้สึกที่บีบคั้นของมึงอยู่ เพราะมันคนละคะ มันตรงกันข้ามนะเว้ย กับความจำที่มึงเรียนรู้มา เห็นไหม บางคนนี่แม่งไปจบมาหมดเลย นอนฝันถึงความร่ำรวย ไปจบอสังหาริมทรัพย์ เขาสอนวิธีการสร้างเครือข่ายหาเงินนะฮะ วาดหวังแหละ กูไป แต่เวลาไปทำมา ไปทำจริงๆ แม่งเอ้ย บางคนก็เจ๊งท้อแท้ เห็นไหม มันต้องอาศัยประสบการณ์ในบ้า เพราะเวลาทำจริงเนี่ย มันไม่เป็นแบบที่เรารู้มาไง เราเรียนรู้มาไง ก็เหมือนกันแหละ ไอ้ที่มึงจำได้หมายรู้ทั้งหมด แต่เวลากระทบจริงๆ มันมีมึงเหมือนเดิม คนที่มีสมาธิ ทำสมาธิเป็นหน่อยก็กดข่มไว้ได้ มีเจโตประสงค์ คนที่ทำสมาธิไม่ได้ก็ฟุ้งซ่านไง นี่ไง เนี่ย กูจะบอก เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกมึงอย่าตอแหล อย่าหมกเม็ด มึงยอมรับในตัวกูแล้วมึงจะจบทุกอย่าง วัฏฏะสงสารการสืบต่อของสัตว์นั้น วัฏจักรจะถูกแตกดับไปนะ วัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิด จิตมโนวิญญาณน่ะจะถูกปลดปล่อย สลายรูป ก่อรูปไม่ได้อีก คือมันสืบต่อไม่ได้ อวิชชาตัณหาอุปาทานก็แตกสลายไปนะ เพราะมันไม่มีที่ห่อหุ้ม ไม่มีอะไรให้มันห่อหุ้ม นี่ไง แค่นี้มันเพียงพอไหม คำพูดแค่เนี้ย สำหรับพวกมึงอ่ะ หลงอะไรกันอยู่ ยังเชื่อมั่นอยู่นั่นน่ะ ยังเหลืองฟังกันอยู่นั่นน่ะ แล้วเถอะ ยิ่งฟังมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งจำมาก แล้วแม่งก็เป็นวิบากกรรมให้พวกมึงอ่ะ พอมาเจอของจริงนี่ ไปไม่เป็นนะสิ เอาความรู้ เอาความเห็น เอาทิฏฐิมานะ เอาความรู้ของมึงอ่ะ ความจำของมึงมาเถียงกับกู ไอ้แม่เย็ด โอเค แค่นี้แหละ สาธุครับ สวัสดีครับ